จังหวัดสกลนครแถลงข่าวเอาผิดบุคคลที่ฝ่าฝืนคำสั่งจังหวัดสกลนครช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งทางอาญาและทางวินัย จังหวัดสกลนครแถลงข่าวเอาผิดบุคคลที่ฝ่าฝืนคำสั่งจังหวัดสกลนครจัดกิจกรรมที่รวมกลุ่มคนจำนวนมากสุ่มเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งทางอาญาและทางวินัย ที่ศาลากลางจังหวัดสกลนคร นายดำรงสิริวิชยะอิ่มวิเศษ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร พร้อมด้วยพันตำรวจเอกโชคชัยอินทนิน รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสกลนคร นายธราพงศ์กัปปะโก รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสกลนคร ร่วมแถลงข่าวถึงมาตรการลงโทษผู้ที่ฝ่าฝืนคำสั่งจังหวัดสกลนคร จากกรณีการจัดกิจกรรมที่รวมคนหมู่มากสุ่มเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมารวมถึงความพร้อมของจังหวัดในการจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม พันตำรวจเอกโชคชัยอินทนิน รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสกลนครกล่าวว่าการกระทำดังกล่าวถือเป็นการฝ่าฝืนประกาศของหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขปัญหาในสถานการณ์ฉุกเฉินกรณีแรกที่บ้านนากับแก้หมู่ที่ห้าตำบลดงมะไฟอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร นายอำเภอเมืองสกลนครได้แจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเจ็ดรายพร้อมได้ส่งให้พนักงานอัยการและศาลพิจารณาลงโทษทุกรายแล้ว กรณีที่สองที่อำเภอโพนาแก้วฝ่ายปกครองได้มาแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องจำนวนหกรายโดยได้รวบรวมพยานหลักฐานส่งให้พนักงานอัยการดำเนินการและส่งศาลพิจารณาลงโทษแล้ว กรณีที่สามที่อำเภอกุดบากผู้กระทำความผิดบางรายไม่ได้อยู่ในพื้นที่เจ้าหน้าที่จะได้เร่งติดตามตัวมาทำการสอบสวนและดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องและมีส่วนเกี่ยวข้องทุกรายเช่นกันโดยเน้นย้ำว่าตำรวจภูธรจังหวัดสกลนครจะบังคับใช้กฎหมายกับผู้ฝ่าฝืนตามมาตรการต่างๆอย่างเข้มงวดนายดำรงสิริวิชยะอิ่มวิเศษรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครกล่าวว่านอกจากการดำเนินการทางกฎหมายแล้วยังได้เอาผิดทางวินัยกับผู้ใหญ่บ้านที่ฝ่าฝืนคำสั่งจังหวัดสกลนครโดยได้ตัดเงินค่าตอบแทนผู้ใหญ่บ้านจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่งเดือนสำหรับภาพที่เผยแพร่ในโลกโซเชียลว่ามีบุคคลเต้นอย่างสนุกภายในวันสงกรานต์โดยสงสัยว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านนั้นจากการตรวจสอบพบว่าไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านสำหรับโรงพยาบาลสนามเบื้องต้นได้เตรียมไว้สองแห่งแห่งแรกที่โรงแรมภูพานเพรสมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครจำนวน เก้าสิบหก เตียงแห่งที่สองที่หอประชุมวิโรจน์อิ่มพิทักษ์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครเป็นโรงพยาบาลสนามสำรองจำนวน สองร้อย เตียง ด้านนายแพทย์ธราพงศ์กัปปะโก รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสกลนครกล่าวว่า สถานการณ์โควิด สิบเก้า จังหวัดสกลนครยังคงพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง และการระบาดจะแตกต่างจากเดิม คือเริ่มพบเคสที่สัมผัสจากผู้ป่วยในพื้นที่ เช่น คนในครอบครัว สำหรับมาตรการปิดสถานบันเทิงพบว่าสามารถลดจำนวนผู้ติดเชื้อลงได้เป็นอย่างดี และจะเห็นได้ว่าเชื้อมีการติดต่อกันง่ายมากขึ้นดังนั้นประชาชนจึงต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคอย่างเข้มงวดต่อไป คือการรักษาระยะห่าง สวมใส่หน้ากากอนามัย หมั่นล้างมือให้สะอาด ใช้แอปพลิเคชันไทยชนะหรือหมอชนะ หรือการลงชื่อเมื่อเข้าใช้สถานที่ทุกครั้ง